สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม เครื่องเสียงมินิคอมโป Panasonic อาการ เปิดไม่ติดบางครั้งขึ้น F61 อาการ F61 ก็จะเกี่ยวกับภาคขยายแล้วก็ภาคจ่ายไฟเสีย ต้องถอดออกมาเช็ค เราถอดออกมาเช็ค เราต้องคลายประจุก่อน มีไฟค้างอยู่ บริเวณนี้ครับ ขา2ขา3ของซ็อกเก็ต ตรงเนี้ย จิ้มกาวก่อน ขา2ขา3มันไฟ-27 โวลต์ เป็นไฟ เลี้ยงจอ display -27 โวลต์มันค้างอยู่ครับ ถึงเราดึงปลั๊กออกไฟก็ค้างอยู่ ถ้าเรา ถอดซ็อกเก็ต หรือเครื่อง มันก็จะทำให้ช็อตเข้า CPU คลายประจุเราก็ต้องมาคลายลงกาว ขา2ขา3ครับ นี่ครับจะมีไฟแลบออกมาเลยครับ ถ้าไม่คลาย มันจะทำให้ ไปช็อตเข้า CPU คลายประจุเสร็จเราก็ถอดได้ สามารถถอดออกมาซ่อมได้ ดึงออกครับ จะเป็นบอร์ด supply ด้านล่างเสีย เป็นบอร์ด supply กับ ภาคขยายเสียง อาการนี้เกิดจาก ลิ้น ตะกั่ว ร้าวตะกั่วร่อน ตะกั่วเสื่อมสภาพ ต้องเชื่อมใหม่หมดเลยครับ เชื่อม ทุกจุด ต้องเชื่อมไล่เชื่อมให้หมดเลย ตะกั่ว เสื่อมสภาพตะกั่วร้าว ต้องเชื่อมตะกั่วใหม่ให้หมดเลยครับตะกั่วร้าว ตัวนี้เป็น IC ภาคขยาย คลาส H RSN 3124 RSN 312 F24 เป็นเบอร์ของพานาครับ Panasonic โดยเฉพาะ ก็มาเชื่อมตะกั่ว ไล่ตะกั่วให้หมด ตะกั่วร่อนตะกั่วร้าว งานนี้ ต้องเชื่อมทั้งปิ้นเลยครับ ตะกั่วเสื่อมสภาพทั้งปิ้นเลย ก็ ต้อง ฝึกเชื่อมให้ชำนาญ ไม่งั้นงานเข้าครับ มันจะช็อตกัน ถ้าเราเชื่อมไม่ชำนาญมันก็จะไปช็อตกัน ใครที่ไม่ชำนาญ ก็ ให้ไปดูคลิปของผมครับ คลิปที่ผมทำวิธีเชื่อม หัวแร้ง แบบละเอียด เชื่อมหัวแร้ง โดยไม่ใช้ฟัก ให้ไปดูคลิปของผมได้ ในชื่อเรื่อง วิธีเชื่อมหัวแร้งโดยไม่ใช้ฟัก จะทำให้ดูแบบละเอียดเลยครับ แต่คลิปนี้ ผมจะ เชื่อมให้ดูแบบ คลิปสั้นๆ เพราะว่า ถ้าถ่ายทำจริงๆนานครับ ถ้าถ่ายเต็มจะนานมาก เพราะว่ามันต้องเชื่อมทั้งปิ้น ถ้าทำคลิปเต็มอาจจะเบื่อได้ ต้องเชื่อมปิ้นด้านข้างด้วยครับปิ้นด้านข้างก็ไม่ดี ตัวนี้ปลดล็อกตัวนี้ก็ สายมันสั้น ตัวนี้ปลดล็อกก็ ดึงซ็อกเก็ต อย่างเงี้ยดึงขึ้น ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ดึงขึ้น ดึงซ็อกเก็ตสีขาว ขึ้นตัวล็อกสีขาวดึงขึ้น คราวนี้ก็ดึงสาย ก็ออกครับ จำ mark ไว้ สีแดงเป็นขาหนึ่ง สีแดงเป็นขาหนึ่ง ก็ มาเชื่อมซ็อกเก็ต แถบนี้ครับ แถบด้านล่าง แถบด้าน power supply ตรงนี้เราคลายไปจุแล้ว ก็ ถ้าจะเชื่อมให้เร็วก็ รูดเอาเลยครับ แต่ว่าต้องชำนาญครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องเชื่อมทีละขา รูดลงมาเลย แต่ว่าต้องฝึกจนชำนาญ ไม่งั้นมันจะช็อตแล้วก็สลัดทิ้ง นี่ครับ ถ้าเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้เรารูดได้ ไหลตะกั่วเข้าไปให้มันไหล พอไหลลงก็ เนี่ยครับ อันนี้ก็ไปสลัดทิ้ง ได้ละเอาอีกทีหนึ่ง นะครับ เชื่อมแบบมืออาชีพ โดย ซ็อกเก็ตอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เชื่อมแบบมืออาชีพก็ต้อง รูดทีเดียวเลย ไม่ต้องเชื่อมทีละขา เชื่อมแบบรวดเร็ว แบบมืออาชีพ ก็ต้องรูด มาอย่างนี้เลย แล้วก็เอาไปสลัดทิ้ง เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คอีกทีว่าเชื่อมช็อตไหม ก็ได้แล้ว ก็ เวลาตรวจสอบว่ามีรอยร้าวไหมเราก็ใช้แว่นขยาย เพราะบางครั้งตาเปล่ามองไม่เห็น เราต้องใช้แว่นขยายตรวจสอบรอยร้าวของตะกั่ว ก็ เชื่อมรวดเดียวเลย ก็จะสลัดทิ้ง ถ้าเราเชื่อมทีละขามันจะช้าครับ เราก็ต้องเชื่อมรวดเดียวเลย รูดลงมา มันจะไว แล้วก็ สวยด้วย แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้เป็น IC regulator ก็ต้องเชื่อมด้วย ตะกั่วมันร้อน มันจะทำให้ตะกั่วร้าว
เพื่อชัยภูมิ อาราม โลวีระ เบอร์ 3 อดีตนายกอบตชัยภูมิ พร้อมทำงาน ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อนำการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มาสู่จังหวัดชัยภูมิบ้านเรา อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมนี้ พร้อมใจกันเข้าคูหาช่วยกันเลือกเบอร์ 3 ช่วยกันกาเบอร์ 3 ช่วยกันลงคะแนนให้
ตัวนี้อีกที่หนึ่งเป็นซ็อกเก็ต CD ก็ รูดลงมาเลย ต้องเชื่อม บอร์ดตรงหม้อแปลงด้วยครับ บอร์ดหม้อแปลงไม่ค่อยดี ตัวนี้จะเป็น ไฟ2ชุด มีหม้อแปลงลูกเล็กลูกเล็กลูกนี้ ลูกนี้ จะเป็น หม้อแปลง standby ไฟเลี้ยง CPU จะทำหน้าที่ ป้อนไฟ 5 โวลต์ให้กับ CPU เมื่อถูกสั่งเปิด รีเลย์ก็จะต่อ เป็นรีเลย์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรีเลย์ จะต่อหม้อแปลงลูกใหญ่เพื่อป้อน ภาคขยาย IT ภาคขยาย IC ภาคขยาย เดี๋ยว เครื่องค่อนข้างรวน ก็ต้องมา เชื่อมปริ้นด้านนี้ด้วย บางครั้งติดบางครั้งไม่ติดมันเชื่อมให้หมดเลยครับ รู้สึกรุ่นนี้จะมีปัญหาหมดแผ่นปริ้น ตะกั่วร่อน เรามาเชื่อมตะกั่ว พอเชื่อมเสร็จเราก็ต้อง มาล้างทินเนอร์ ก็ล้างทินเนอร์ก่อนครับ เพื่อ เช็คดูว่าเราเชื่อมช็อตไหม ทินเนอร์ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ รุ่นนี้ต้อง ใส่ ถาดซีดีเครื่องจึงจะเปิดได้ครับ ถ้าเครื่องไม่ประกอบซีดีเข้าไป ไม่เสียบ สายแพร่ วงจรซีดีเข้าไป เครื่องจะไม่ทำงาน จะเปิด power ไม่ได้ เพราะว่า ระบบ Data ระบบสั่งงาน เขาจะ เชื่อมถึงกัน เชื่อมผ่าน CD เราซ่อมเสร็จเรามาลองเครื่อง ครับเครื่องใช้ได้ เครื่องมีอาการ F61 บอร์ด supply เสีย บอร์ดขยาย บอร์ด supply เสีย เชื่อม พินตะกั่ว พิน ตะกั่วเสื่อมคุณภาพ ซ่อมแล้วเครื่องใช้ได้ ครับขอบคุณครับที่รับชม